สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้กับดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้ง วันนี้เวลา 17:17 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายแอลลันโจเซฟชินเทสซาซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมาลาวีประจำประเทศไทยในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมาลาวีประจำประเทศไทยได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มสาธารณรัฐมาลาวีประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย นายอังตอนียูแซรีฟูเองบาลอซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐกีนีบิสเซาประจำประเทศไทยคนแรกในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐกีนีบิสเซาประจำประเทศไทยคนแรกได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐกีนีบิสเซาประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย นางจางเจี้ยนเว่ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำรัฐคูเวตมาก่อน นายอเล็กซานเดร มีโซฟชินซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสโลวักประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสโลวักประจำประเทศไทยเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสโลวักประจำสมาพันธรัฐสวิสมาก่อน นายมีเชลปารีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเบลเยียมประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเบลเยียมประจำประเทศไทยเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเบลเยียมประจำสาธารณรัฐฟิลิปปินส์มาก่อน นางสาวอลิเซีย อาเลฮันดรา อัลฟาโร กัสติโย ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโคลอมเบียประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโคลอมเบียประจำประเทศไทยเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโคลอมเบียประจำสหพันธรัฐรัสเซียมาก่อน จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนากุลอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพุทธนภาวชิรมงคลพระพุทธรูปปางห้ามญาติทรงเครื่องจักรพรรดิราชาธิราชศิลปินขออภัยค่ะศิลปะสุโขทัยผสมผสานรัตนโกสินทร์หล่อด้วยบรอนซ์ทั้งองค์สูง 72 เซนติเมตรน้ำหนัก 16 กิโลกรัมและหนังสือพระมหากษัตริย์นักบินซึ่งกองทัพอากาศจัดพิมพ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟีจีในโอกาสวันฟีจีของสาธารณรัฐฟีจีซึ่งตรงกับวันที่ 10 ตุลาคม 2568 มีข้อความพระราชสารดังนี้ พระท่านนายราตูไนกามานาวาเกโคลาชีลาลาบาลาวูประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟีจีกรุงซูวาในโอกาสวันฟีจีของสาธารณรัฐฟีจีข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวฟีจีประเทศไทยและสาธารณรัฐฟีจีได้เจริญสัมพันธไมตรีอันมั่นคงต่อกันมาโดยตลอดนับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อปี 2515 ข้าพเจ้าเชื่อมั่นด้วยว่าเจตจำนงของประเทศของเราทั้งสองเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือให้แน่นแฟ้นโดยเฉพาะในด้านที่มีศักยภาพสูงดังเช่นการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและความร่วมมือเพื่อการพัฒนาอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขร่วมกันยิ่งขึ้นไปแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาจังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา 8:57 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปมหิดลสิทธาคารมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ในการพิธีพระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2567 เป็นวันที่ 2 จำนวน 2,571 ราย ประกอบด้วยบัณฑิตวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเทคนิคการแพทย์ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก วิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ วิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศ วิทยาลัยศาสนศึกษา คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬา วิทยาเขตกาญจนบุรี วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ พร้อมพระราชทานทุนภูมิพล มหาวิทยาลัยมหิดลได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงทำหน้าที่ด้านการศึกษาเท่านั้น แต่ยังมีพันธกิจสำคัญในการต่อยอดการศึกษาและการวิจัย ไปสู่ผลสำเร็จใน Real World Impact ด้วยการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแบบองค์รวมในระดับโลก โดยนำความเชี่ยวชาญสหสาขาวิชา มาเป็นนกลไกในการเชื่อมโยง เพื่อมุ่งผลประโยชน์ต่อสังคม ตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ซึ่งเป็นปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่า ประโยชน์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเรียนรู้เท่านั้นแต่อยู่ที่การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์กับมวลมนุษยชาติได้อย่างไร ภายใต้การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจาก 6 เมกะเทรนด์สำคัญทั้งสังคมสูงวัยการปฏิวัติดิจิทัลภูมิรัฐศาสตร์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศความต่างระหว่างเจเนอเรชันและการปรับโครงสร้างองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลซึ่งเป็นความท้าทายที่มหาวิทยาลัยต้องปรับตัวและสร้างคุณค่าใหม่ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการแสดงดนตรีจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ประกอบด้วยวงขับร้องประสานเสียงในรูปแบบอะคาเปลล่าบทเพลงลมหนาวโดยมหิดล University Vocal Ensemble การขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ HM Blues โดยอาจารย์ประจำวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ เป็นนักร้องแจ๊สผู้มีชื่อเสียงระดับนานาชาติและบทเพลงพระราชนิพนธ์ Still on My Mind เป็นการบรรเลงและขับร้องร่วมกันทั้งวง และต่อมาเวลา 13:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีศาลายาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างตั้งแต่ปี 2555 ลักษณะเป็นพระรูปหล่อด้วยโลหะสำริด ขนาด1 เท่าครึ่งของพระองค์จริงประทับนั่งบนพระเก้าอี้ประดิษฐานบนฐานวงกลมมีอักษรพระนามาภิไธยย่อสวประดับที่ฐานจัดสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นศูนย์รวมใจของพยาบาลและเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวิชาชีพการแพทย์การพยาบาลและการสาธารณสุขไทยตลอดจนเป็นที่สักการะของบุคลากรและนักศึกษาของโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีรวมทั้งประชาชนทั่วไป จากนั้นทรงเปิดอาคารศรีนครินทราภิบาลได้รับพระราชทานนามว่าอาคารศรีนครินทราภิบาลพร้อมทั้งได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญพระนามาภิไธยสธ.ประดิษฐานที่อาคารซึ่งอาคารนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการเรียนการสอนตั้งแต่ปี 3ต่อมาในปี 2565 ได้ปรับปรุงให้ทันสมัยรองรับการเรียนการสอนของนักศึกษาในระดับปริญญาตรีระดับบัณฑิตศึกษาและหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางรวมทั้งเป็นพื้นฐานการเรียนรู้เชิงบูรณาการที่ส่งเสริมศักยภาพนักศึกษาด้วยนวัตกรรมด้านการพยาบาลรองรับการเรียนการสอนสมัยใหม่ที่เน้นเทคโนโลยีและนวัตกรรมควบคู่กับการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยเพื่อผลิตบัณฑิตพยาบาลที่มีคุณภาพและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาวิชาชีพการพยาบาลของประเทศสู่ระดับสากล พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในรัชกาลที่ 6 เนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระสรีรังคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในรัชกาลที่ 6 ซึ่งประดิษฐานณพระวิหารทิศเหนือบริเวณฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์เคียงข้างพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีเนื่องในโอกาสครบรอบ 40 ปีวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์วันที่ 10 ตุลาคม 2568 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรจำนวน10 ไตรในการบำเพ็ญพระกุศล ซึ่งพระราชวงศ์พระประยุรญาติและข้าราชบริพารจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณของพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีด้วยทรงประกอบพระกรณียกิจเพื่อเกื้อกูลประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกประการ พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในทุกด้านจวบจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 โดยทรงอุทิศพระองค์ในการปฏิบัติพระกรณียกิจอย่างมุ่งมั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการสังคมสงเคราะห์การศึกษาการสาธารณสุขการพระศาสนาและศิลปวัฒนธรรม เช่นประธานที่ดินและสิ่งปลูกสร้างส่วนพระองค์ให้แก่ทางราชการเพื่อจัดสร้างโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี อีกทั้งประธานทุนทรัพย์ในการก่อสร้างตึกมงกุฎเพชรรัตน์ในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ซึ่งตลอดพระชนชีพทรงมีพระศรัทธาในพระพุทธศาสนาและโปรดเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลตามอารามต่างๆทั้งในพระนครและต่างจังหวัดโดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารพร้อมทั้งทรงเยี่ยมประชาชนและประทานความช่วยเหลือต่างๆนอกจากนี้ทรงก่อตั้งองค์กรสาธารณกุศลในนามมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาเพื่อดำเนินงานสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และสืบสานพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีในทุกสาขาอย่างต่อเนื่องจวบจนปัจจุบัน พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2528 สิริพระชันษา 80 ปี องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำปีการศึกษา 2566 เป็นวันแรก วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำปีการศึกษา 2566 ณ หอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาเป็นวันแรก โดยรอบเช้าผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ซึ่งปีนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมามีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขารัฐประศาสนศาสตร์แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีและสาขาวิชาการจัดการท่องเที่ยวการจัดประชุมและนิทรรศการแก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน1คน มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรจำนวน 1,623 คน สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมามุ่งพัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับทางการศึกษาโดยน้อมนำพระบรมราโชบายทางด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในการพัฒนาเพื่อประโยชน์ของสังคมที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่การปฏิบัติและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2568 มีการขับเคลื่อนงานพัฒนาท้องถิ่นครอบคลุมในด้านมิติต่างๆ ทั้งมิติเศรษฐกิจ สังคม การศึกษาและสิ่งแวดล้อม ผ่านการดำเนินโครงการกว่า 70 โครงการ มีหมู่บ้านและชุมชนเข้าร่วมกว่า 595 ชุมชน ในรอบบ่ายผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์และมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิประจำปีการศึกษา 2566 ระดับปริญญาโทและปริญญาตรีรวมจำนวน 1,220 คน ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่มอุดมศึกษาเชิงยุทธศาสตร์กลุ่มพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ในปี 2568 ได้รับรางวัลเกียรติยศจากมูลนิธิสังคมไทยประเภทมูลนิธิสังคมไทยด้านการบริหารจัดการการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นเพื่อสนองต่อความต้องการของท้องถิ่นผลิตบัณฑิตและสร้างโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพนอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยยังมีการผลิตครูคุณภาพในหลักสูตร 5 ปีแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิเป็นสถาบันอุดมศึกษาในกลุ่มพัฒนาชุมชนท้องถิ่นที่มีการดำเนินงานผ่านโครงการวิจัยและความร่วมมือทางวิชาการที่หลากหลายโดยนำองค์ความรู้ทางวิศวกรสังคมมาปรับใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นที่ดำเนินงานภายใต้หลักธรรมาภิบาลจนได้รับการยกย่องให้เป็นองค์กรพอเพียงต้านทุจริตได้รับรางวัลวิศวกรสังคมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2568 จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติและรางวัลดีเด่นระดับชาติประเภทสถานศึกษาดำเนินการสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานดาวรุ่งสร้างคุณค่าแก่ชุมชนในท้องถิ่นอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานแห่งปัญญา องคมนตรีเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช เช้าวันนี้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา มูลนิธิพระดาบส ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบส เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2568 ซึ่งมูลนิธิพระดาบสจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการพระดาบสขึ้นเมื่อปี 2519 ซึ่งปัจจุบันคือมูลนิธิพระดาบส เพื่อเป็นสถานที่ฝึกอบรมให้ความรู้ทักษะวิชาชีพและทักษะชีวิตแก่ผู้ยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษาเพื่อนำไปประกอบสัมมาชีพเลี้ยงตนเองครอบครัวและช่วยเหลือสังคมจนถึงประเทศชาติต่อไป โดยเป็นโรงเรียนแบบอยู่ประจำระยะเวลาการศึกษาตลอดหลักสูตร 1 ปีไม่มีค่าใช้จ่ายโดยได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณเป็นทุนการศึกษาที่รวมถึงค่าเล่าเรียนอุปกรณ์การเรียนอาหารและที่พักอาศัย ปัจจุบันเปิดสอนวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรพระดาบสใน 9 หลักสูตร ประกอบด้วยหลักสูตรช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ การเกษตรพอเพียง ช่างซ่อมบำรุง เคหบริบาล ช่างไม้เครื่องเรือน ช่างเชื่อม และหลักสูตรช่างก่อสร้าง มีผู้สำเร็จการศึกษาแล้ว 47 รุ่น จำนวน 2,840 คน องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนความก้าวหน้าการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงเป็นวันที่ 3 ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัปนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงติดตามและขับเคลื่อนความก้าวหน้าการดำเนินงานมูลนิธิโครงการหลวงเป็นวันที่ 3สำหรับวันนี้องคมนตรีเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดพิธีเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาและพิธีเปิดงานโครงการหลวงเชียงใหม่ประจำปี 2568 ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 1 ธันวาคม 2568 พร้อมกันนี้องคมนตรีได้ประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานกฐินพระราชทานประจำปี 2568 ซึ่งจะเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดยั้งเมินอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ทั้งนี้อาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาจะเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้และผลสำเร็จจากการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนของโครงการหลวงอีกทั้งยังเป็นสถานที่เผยแพร่พระอัจฉริยภาพและพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ส่วนงานโครงการหลวงเชียงใหม่ประจำปี 2568 จัดขึ้นภายใต้แนวคิดทศมมหาราชาพระมหากรุณานำการพัฒนาสู่ความยั่งยืนเพื่อเทิดพระเกียรติและสืบสานพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ที่ทรงอุทิศพระองค์เพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทยและการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2568 ด้วยสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 13 ตุลาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 ตุลาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วค่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนสวัสดีค่ะ